สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่งอยู่กับผม nuenglc ครับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์สยองขวัญของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งเขานั้นเนี่ยมีอาชีพเป็นพนักงานไฟแนนซ์หน้าที่หลักๆเนี่ยก็คือการไปยึดรถของลูกค้าที่ไม่ยอมจ่ายค่างวดกับธนาคารนี้แหละครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยไปแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการแบบไปเจอลูกค้าที่ไม่ยอมคืนรถบ้างไปเจอลูกค้าประเภทแปลกๆเยอะแยะมากมายเลยซึ่งเรื่องราวหลอนๆเนี่ยมันมาเกิดขึ้นเมื่อครั้งหนึ่งเขาครับได้ไปยึดรถของลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษฮะแล้วปรากฏว่าดันไปพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆตามกลับมาที่บ้านเลยครับ เรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆ เรื่องราวเรื่องนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งชื่อว่าคุณหนึ่งคุณหนึ่งนี้ไม่ใช่หมายถึงตัวผมนะครับแต่เป็นผู้ฟังทางบ้านที่ส่งเรื่องราวความสยองขวัญนี้เข้ามา เขานั้นบอกผมครับ ว่าเรื่องราวเรื่องนี้ครับต้องพาย้อนกลับไปเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วในสมัยที่เขานั้นยังทำงานอยู่กับไฟแนนซ์ธนาคารแห่งหนึ่งอยู่ครับ ช่วงนั้นเนี่ยได้มีการออกเดินทางไปยึดรถของลูกค้าตามจังหวัดต่างๆในแถบภาคอีสานไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุดรจังหวัดโคราชรวมไปถึงจังหวัดอื่นๆครับที่เป็นภาคอีสานตอนล่างการไปยึดรถแต่ละครั้งเนี่ยก็จะไปกับเพื่อน1คนซึ่งทุกครั้งที่ไปเนี่ยก็เป็นงานที่บริษัทเนี่ยนะครับได้มอบหมายมาให้เขากับเพื่อนนั้นออกเดินทางไปยึดรถของลูกค้าแล้วส่งกลับมาเก็บไว้ที่โกดังแห่งหนึ่งในจังหวัดโคราชครับ เรื่องหลอนๆเนี่ยมันมาเกิดขึ้นเมื่อตอนที่บริษัทครับได้มอบหมายงานงานหนึ่งมา ซึ่งในทุกคนในตอนนั้นที่ทำหน้าที่เป็นไฟแนนซ์เนี่ยไม่มีใครอยากเดินทางไปจังหวัดนี้เลยครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม มีเพียงแค่เขากับเพื่อนนี่แหละครับที่ชอบออกเดินทางไปตามต่างจังหวัดไปจังหวัดไกลๆเนี่ยยิ่งชอบเลยครับ บริษัทเนี่ยก็ได้มอบหมายงานมางานหนึ่งครับให้ไปติดตามรถของลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดสุรินทร์ ตอนที่ออกเดินทางไปนี่ครับมุ่งหน้าไปยังจังหวัดศรีสะเกษก่อนเลยพอไปถึงที่หน้าบ้านของลูกค้าครับ ปรากฏว่า ลูกค้าเนี่ยมีท่าทีที่ไม่ยอมจะให้พวกเขานั้นยึดรถครับ มีการปะทะคารมกันเล็กน้อยเกิดขึ้น เพื่อนของเขาเนี่ยก็ได้มีการไปพูดกับลูกค้าครับเป็นการชี้แจงว่าถ้าลูกค้าไม่ยอมนะมันจะต้องขึ้นส่งขึ้นศาลแล้วมันจะเสียเวลาทำนู่นทำนี่ต้องมาเสียค่าปรับอะไรเยอะแยะมากมายจนสุดท้ายครับ ลูกค้าเนี่ยยอมใจอ่อน แล้วก็มอบกุญแจรถนั้นให้กับตัวของเขาเพื่อที่เขานั้นจะได้ขับรถลูกค้าเนี่ยกลับไปเก็บที่โกดังที่โคราชครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการไปเคลียร์เอกสารอะไรกับลูกค้าจนเสร็จครับแล้วพอจะเดินขึ้นรถไปนั้นลูกค้าเนี่ยก็ทักพวกเขาครับว่า แหม แขวนพระกันคนละองค์เลยนะ กลัวโดนของเหรอ ซึ่งเขากับเพื่อนเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไรหรอกครับ ก็ยิ้มตอบกับลูกค้าไปเพราะว่ามักจะโดนทักแบบนี้อยู่เป็นประจำ เวลาตอนนั้นเนี่ยก็ช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกา มุ่งหน้าออกจากจังหวัดศรีสะเกษ กลับมาที่จังหวัดโคราชครับเพื่อที่จะเอารถของลูกค้าคันนี้ กลับมาเก็บที่โกดังแห่งหนึ่งตอนนั้นที่ขับมาเนี่ยก็ขับมาเส้นอำเภอศรีขอรภูมิครับตัวของเขากับเพื่อนก็ขับรถตามกันเพราะว่าตอนมาเนี่ยมารถคันเดียวกันครับขากลับเนี่ยคือเขานั้นเป็นคนขับรถของลูกค้าส่วนเพื่อนเนี่ยขับรถคันที่ขับมานั่นแหละครับ ก็ขับตามกันไปปกติเลยพอขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเหมือนกับว่าเพื่อนของเขาที่ขับนำหน้าอยู่นั้น มันจะเบรกกระทันหันครับทำให้เขาที่ขับตามหลังมานี่ต้องเบรกตามไปด้วยจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยอีกนิดเดียวแล้วครับรถของลูกค้าที่เพิ่งจะไปยึดมาเนี่ยเกือบจะชนตูดรถของตัวเองที่ขับมาเลยตอนนั้นเนี่ยเบรกแบบเบรกกระทันหันมากๆพอหลังจากที่รถจอดสนิทเสร็จครับ เขาเองเนี่ยก็กดโทรศัพท์โทรไปถามเพื่อนเลยครับว่าเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยมึงจะเบรกทำไมวะกูเกือบชนท้ายรถมึงแล้วไง เพื่อนเนี่ยมันก็ตอบกลับมาครับว่า มึง กูเจอใครไม่รู้ว่ะใส่ชุดขาวเดินตัดหน้ารถกู รูปร่างเนี่ยเป็นคนสูงใหญ่เป็นผู้ชายด้วยนะเว้ย ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยตัวของเขาถึงกับขนลุกเลยครับพอได้ฟังเพื่อนบอกว่าเห็นผู้ชายตัวใหญ่เดินตัดหน้าแล้วเวลาตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาเย็นแล้วด้วยท้องฟ้าในแถบต่างจังหวัดเนี่ยมันมืดไวครับ เส้นนั้นเนี่ยแทบจะไม่ค่อยจะมีไฟเลยมีแต่ละดวงนี่ก็คือห่างกันเป็นกิโลเลยก็ว่าได้ เขาเองเนี่ยก็เลยบอกเพื่อนครับว่าเฮ้ย ขับไปเถอะขับไปเถอะคงไม่ใช่ผีหรอกคงจะเป็นคนแถวนี้แหละมั้งเขาคงจะมองไม่เห็นแหละสงสัยเขาจะชินมั้งเวลาข้ามถนนเนี่ยอย่าไปคิดอะไรมากเลยไปไปไปขับกันต่อดีกว่า หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนก็ขับรถออกไปครับ ก็ขับตามกันไปสักพักหนึ่ง ก็ผ่านเข้ามายังเส้นถนนเมืองสุรินทร์ครับ ตอนนั้นเองเขากับเพื่อนเนี่ยก็ไปจอดพักอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่งครับ ก็คุยกับเพื่อนครับว่าเฮ้ยคืนนี้เนี่ยถ้าเรากลับไปที่โคราชเนี่ยมันน่าจะดึกแน่เลยว่ะไหนๆแล้วเนี่ยเราจะต้องผ่านที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยคืนนี้เราไปนอนพักกันที่บุรีรัมย์สักคืนก่อนดีไหมวะโรงแรมแถวนั้นเนี่ยไม่แพงเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ก็เลยมีการเช็คราคาโรงแรมถูกๆครับผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยเอาที่นี่เลยที่นี่เนี่ยโอ้โหราคาถูกห้องดีด้วยเอาที่นี่แหละ หลังจากนั้นก็กดจองไปครับ พอจองเสร็จเนี่ยก็ได้มีการโทรไปถามที่พักครับว่าเพื่อเป็นการ confirm ว่าพวกเขานั้นอาจจะต้องเข้าไปเช็คอินดึกหน่อยเพราะว่ากว่าจะขับไปถึงที่บุรีรัมย์เนี่ยมันก็น่าจะช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเห็นจะได้ ก็มีการคุยกับที่พักอะไรจนเสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นรถแล้วก็ขับรถออกจากเมืองสุรินทร์ไป ตอนนั้นเนี่ยก็ขับมากันเรื่อยๆครับ2คันนี้ก็ขับตามกันมาจนมันมีอยู่จังหวะหนึ่งครับเพื่อนที่ขับนำหน้าเนี่ยจู่ๆมันก็ช้าลงช้าลงจนตัวของเขาเนี่ยต้องแซงเพื่อนครับแซงรถของเพื่อนเนี่ยแซงขวาออกไปแล้วก็ตัดกลับเข้าเลนเดิมตอนนี้นี่มีการเปลี่ยนตำแหน่งการขับเล็กน้อยนะครับเพราะว่าคันที่ตัวของเขาขับมาเนี่ยเป็นรถของลูกค้าได้ขับนำรถของเพื่อนมาแล้วครับ ก็ขับกันมาเรื่อยๆครับคราวนี้เนี่ยเขานำหน้าเขาก็พอจะมองเห็นวิสัยทัศน์อะไรมากมายเลยก็ได้มีการตั้ง Google Map ครับเพื่อที่จะนำทางไปโรงแรมนั้นแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยขับตามมา ก็พากันขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ขับมาได้สักพักหนึ่งครับ เขาก็ดันไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดขาวรูปร่างสูงใหญ่ ยืนโบกรถอยู่ทางขวามือครับ ตอนนั้นเองเนี่ยเขารู้สึกแล้วล่ะครับ ว่าไอ้ที่เพื่อนบอกว่ามันเห็นผู้ชายเดินตัดหน้ารถเนี่ย น่าจะไม่ใช่คนแล้วแหละ เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้น มันเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่เลยครับ ยืนโบกให้เขานั้นจอดรถจากอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นเลนที่สวนมาตอนนั้นคิดแล้วครับ ไม่ใช่คนอย่างแน่นอนก็เลยพูดขึ้นมาครับว่าผมไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจทำไมถึงต้องตามมาหลอกหลอนกันด้วยผมกับเพื่อนเนี่ยต่างคนต่างมีภาระหน้าที่หากผมกับเพื่อนไปทำอะไรที่เป็นการลบหลู่ไม่พอใจผมขอโทษผมขออโหสิกรรมด้วยนะครับ พอพูดจบครับเขาก็มองกลับไปที่กระจกหลังอีกทีหนึ่งเพื่อดูให้แน่ใจครับว่าตอนที่ขับรถผ่านชายคนนั้นไปเนี่ย แกยังยืนอยู่หรือเปล่าแต่พอมองกระจกหลังกลับไปดูครับ ปรากฏว่าชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ยืนนิ่งๆแล้วสายตาเนี่ยก็มองตามรถของเขาที่ขับผ่านไป พอเข้าเขตจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มเห็นจะได้ก็ขับไปเรื่อยๆจนเจอโรงแรมที่จองเอาไว้ครับ สภาพโรงแรมเนี่ยก็ไม่ได้ดูใหม่อะไรมากมายเลยโดยรวมข้างหน้าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับโรงแรมทั่วๆไปครับไม่ได้หรูหราอะไรมากมายพอไปถึงที่โรงแรมแล้วครับก่อนที่จะเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าลงจากรถเนี่ย เขาเองก็จอดรถแล้วก็เดินมาหาเพื่อนครับเพื่อมาถามว่า ไอ้เรื่องผู้ชายชุดขาวที่เองเห็นตอนแรกที่ว่าวิ่งตัดหน้าเนี่ยมันเป็นยังไงวะ เพื่อนเนี่ยมันก็เล่าให้ฟังครับว่า ไอ้ตอนที่ขับมาตอนนั้นเนี่ย จู่ๆมันก็มีชายชุดขาวคนหนึ่งตัวสูงๆใหญ่ๆเลยวิ่งตัดหน้ารถถ้ากูไม่เบรกตอนนั้นเนี่ยชนแน่นอน หลังจากพอเพื่อนพูดจบครับ เขาเองเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า ไอ้ชายคนนั้นที่มึงเห็นน่ะ ตัวสูงๆตัวใหญ่ๆใส่ชุดขาวตัวค้ำๆใช่ปะวะ เพื่อนเนี่ยมันก็บอกว่า ใช่ มึงรู้ได้ไงวะเขาเองเนี่ยก็บอกว่าจะไม่ให้รู้ได้ไงก็ตอนเราขับมาเมื่อกี้กูเห็นเต็มๆเลยยืนโบกให้จอดอยู่ทางขวามือตรงเลนตรงข้ามเราเนี่ย ดีนะที่กูขับรถผ่านไปเร็วตอนขับไปเนี่ยกูบอกแล้วเลยว่าถ้าเกิดเราไปลบหลู่อะไรเนี่ยเราทำอะไรไม่พอใจขอโทษและขออโหสิกรรมด้วยนะ กูว่าเขาคงจะไม่ตามเรามาแล้วแหละ พอเพื่อนได้ฟังเช่นนั้นครับเพื่อนมันก็บอกว่า ถ้าเขาไม่ตามมาก็ดีสิวะถ้าเกิดตามมาเนี่ยทำไงดีวะเนี่ยมึง ตัวเขาเองก็ไม่รู้ทำอย่างไรครับ คิดในใจครับว่าไม่น่าเล่าให้มันฟังเลยพอเล่าไปนั้นเนี่ยมันดูกลัวกว่าครั้งแรกซะอีกก็เลยบอกเพื่อนครับว่าเอ้ยช่างมาเถอะคงเป็นผีเร่ร่อนแหละมั้งเราทำงานของเราไปต่างคนต่างอยู่เขาก็คงไม่มาหลอกเราหรอกเพื่อนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะใจเย็นลงครับ เหมือนกับว่าจะเริ่มหายกลัวไปได้นิดหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยก็หยิบกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรลงจากรถแล้วก็เดินมาสูบบุหรี่กันอยู่ที่หน้าโรงแรมกันสักพักหนึ่งก่อนที่จะเช็คอินที่เคาน์เตอร์ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับสภาพโรงแรมเนี่ยถือว่าโอเคเลยไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายเพราะว่าคืนนี้เนี่ยลูกค้าเข้าพักอยู่หลายคนเลยครับ หลังจากสูบบุหรี่อะไรกันเสร็จก็เดินหิ้วกระเป๋าเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมกันครับ ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า พนักงานจะไม่ได้ขึ้นไปส่งครับ พนักงานบอกแค่ว่า ห้องของลูกค้าอยู่ชั้น3นะคะเดินขึ้นบันไดฝั่งซ้ายมือห้องเลขที่นี้นะคะ เขาเองเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจครับ ทำไมพนักงานไม่ยอมขึ้นไปส่งเราปกติแล้วเนี่ย พนักงานจะต้องขึ้นไปส่งที่ห้องนะครับและเป็นการแบบแนะนำว่าต้องใช้คีย์การ์ดยังไงไขกุญแจอะไรยังไง เพื่อนเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ย เขาไม่ไปส่งเราเองก็ไปเองสิวะจะไปกลัวอะไรแค่เดินขึ้นบันไดไปแค่นิดเดียวเอง หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หยิบกุญแจจากพนักงานมาแล้วก็เดินกันไป2คนครับค่อยๆเดินขึ้นบันไดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนไปถึงตำแหน่งทางเดินชั้น3ครับ ปรากฏว่าพอเดินขึ้นมาถึง โรงแรมนี้เนี่ย มันเหมือนกับพวกโรงแรมผีสิงเลยครับ ไฟตรงทางเดินเนี่ยมันติดติด ดับดับ เป็นจังหวะแบบปึ๊บพับปึ๊บพับเรียกได้ว่าเป็นจังหวะหนังผีเลยทีเดียวโชคดีมากที่มากัน2คน ตอนนั้นเองเนี่ยก็เดินไปครับไปไขประตูเปิดห้องไปเท่านั้นแหละครับ สภาพห้องเนี่ยไม่ต่างจากโรงแรมผีสิงจริงๆเลยฮะ มีแอร์ตัวหนึ่งเก่าๆทีวีเนี่ยก็เก่าแบบเก่ามากๆเตียงที่นอนเนี่ยเป็นเตียงคู่ครับ ก็ไม่ได้ติดใจอะไรกันหรอกด้วยความที่ว่าเป็นผู้ชายทั้งคู่นอนง่ายๆครับอะไรอะไรก็ได้นอนได้หมด หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการไปอาบน้ำอาบท่าอะไรกันจนเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะเข้านอนครับเขาเองเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตาให้กับชายชุดขาวที่เขานั้นเจอในช่วงตอนหัวค่ำกับช่วงที่เพื่อนนั้น เห็นว่าวิ่งตัดหน้าครับหลังจากสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาอะไรจนเสร็จกำลังจะเดินไปปิดไฟนอนครับเพื่อนเนี่ยมันก็บอกว่ามึง คืนนี้เปิดไฟนอนได้ปะวะ กูกลัวว่ะเขาเองเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหมึงนี่ขี้กลัวจริงๆนะ เปิดไฟนอนก็เปิดไฟนอนปรากฏว่าคืนนั้นครับทั้งสองคนเนี่ยก็เปิดไฟนอนกันห้องเนี่ยสว่างไสวเลย พอนอนไปได้สักพักหนึ่งครับ เพื่อนเนี่ยมันก็เห็นแล้วแหละว่าตัวของเขานั้นยังคงไม่นอน ก็เลยถามเขาครับว่ามึง ตอนมึงเลี้ยวรถเข้ามาโรงแรมอ่ะ มึงเห็นอะไรไหมวะ ตัวเขาเองก็เลยบอกกับเพื่อนคนนี้ไปครับว่าไม่เห็นนะ มึงเห็นอะไรเหรอ เพื่อนที่มันนอนอยู่ข้างๆเนี่ยก็บอกว่า กูเห็นว่ะ กูเห็นผู้ชายชุดขาว นั่งอยู่ท้ายรถกระบะ คันที่มึงขับมาน่ะ คันของลูกค้าคนที่มึงขับมานั่นแหละ แม่งนั่งอยู่ท้ายรถกระบะมึงเลยตัวเขาเองเนี่ยก็เลยโมโหครับแล้วก็ด่าเพื่อนไปว่าเฮ้ย มึงนี่อะไรเนี่ยเห็นอะไรแล้วมึงก็พูดให้กูฟังทำไมวะกูยิ่งใจคอไม่ดีอยู่มึงไม่ต้องพูดแล้วถ้ามึงเห็นอะไรเนี่ยค่อยไปคุยทีเดียวเลย เพื่อนเขาเนี่ยก็หัวเราะเสียงดังเลยครับแบบเหมือนกับสะใจครับที่เห็นว่าตัวของเขาเนี่ยเริ่มมีอาการกลัวขึ้นมาแล้ว แล้วเพื่อนก็พูดว่าไอ้คนที่นั่งท้ายรถกระบะมึงอ่ะกูล้อเล่น ไม่มีหรอกนอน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 พรุ่งนี้ทำงานต่อดีกว่าวันนี้ดึกแล้วนอนกันดีกว่า เขาเองเนี่ยก็เหมือนกับจะด่าเพื่อนครับว่าแหมมึงนี่เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะมาพูดล้อเล่นอะไรกันวะ พอนอนกันไม่ได้สักพักหนึ่งครับ จังหวะนั้นเนี่ยเหมือนกับเขานั้นจะลุกมาเข้าห้องน้ำครับเพราะว่าปวดฉี่ขึ้นมา ก่อนจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ได้มีการกดโทรศัพท์ดูครับเวลาตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วแหละ ตอนลุกออกมาจากเตียงนี้ครับ เหมือนกับจะได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาอยู่ข้างนอกห้อง เขาเองก็ไม่ได้สงสัยอะไรหรอกครับ คิดว่าน่าจะเป็นเสียงของพวกลูกค้าที่มาพักกันมั้งเขาคงจะเพิ่งกลับมาที่ห้องกัน พอหลังจากที่เข้าห้องน้ำอะไรเสร็จปุ๊บ ก็กลับมานอนต่อครับ ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเกือบจะตีหนึ่งเห็นจะได้ เขานั้นเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ เพราะในระหว่างนอนเนี่ย มันได้กลิ่นแบบกลิ่นเหม็นสาบแล้วมันก็มีคนครับมาเคาะประตูหน้าห้องเสียงดังๆปัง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  ในช่วงเวลากลางดึกแบบนี้ ใครกันมาเคาะประตูเรียกเขาก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นไปดูครับแล้วก็มองผ่านไอ้ช่องตาแมวที่อยู่ตรงประตู ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นนั้นคือ มันมีผู้ชายคนหนึ่งครับใส่ชุดขาวมายืนอยู่ข้างหน้าประตูเลยครับชายคนนี้เนี่ยรูปร่างสูงใหญ่ เป็นผู้ชายแก่ๆครับสายตาเนี่ยดูโกรธเคืองมากๆเขานั้นตกใจสุดขีดเลยครับเมื่อตอนที่เอาตาเนี่ยเป็นแนบกับตาแมวแล้วเห็นชายแก่คนนี้เลยร้องขึ้นมาสุดเสียงเลยครับว่าเฮ้ย หลังจากนั้นครับเหมือนกับว่าจะเห็นชายแก่คนนี้เนี่ย หันหลังแล้วก็เดินหนีไปครับไอเสียงที่เขาตะโกนว่าเฮ้ยนั้นเนี่ยเพื่อนเนี่ยตื่นขึ้นมาครับตกใจครับเพราะว่าเขาไม่รู้ตะโกนอะไรขึ้นมาในกลางดึกอย่างนี้เพื่อนก็เลยถามเขาว่ามึงเป็นอะไรเฮ้ยมึงเป็นอะไรมึงตะโกนอะไรของมึงวะ เขาก็เลยบอกเพื่อนครับว่าเฮ้ย กูเจอผู้ชายชุดขาวมายืนอยู่หน้าห้องว่ะ เพื่อนก็เลยตัดสินใจลุกจากเตียงครับแล้วก็เดินมุ่งหน้าไปตรงประตูเลยแล้วก็เปิดประตูออกไปดูครับมันจะโงกซ้ายจะโงกขวา แล้วมันก็หันกลับมาบอกเขาครับว่ามึงตาฝาดหรือเปล่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะเว้ยคิดมากนะมึงไปนอนดีกว่า เขาเองเนี่ยก็บอกว่าเมื่อกี้กูเห็นจริงๆนะเว้ยกูเอาตาเนี่ยไปแนบกับตาแมวตรงประตูเขายืนอยู่หน้าห้องเราจริงๆ หรือว่าเขาจะตามมากับรถยนต์คันที่พวกเรายึดมาหรือเปล่าวะ หลังจากนั้นครับเพื่อนก็บอกว่าไปเหอะไปมึงกลับไปนอนไปมึงนี่ตาฝาดเพ้อเจ้อแล้วไปไปไปนอนไป จำได้ว่าในคืนนั้นครับ เขาเองเนี่ยนอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับยังคงครุ่นคิดอยู่กับเรื่องที่เห็นว่ามีชายแก่ใส่ชุดขาวเนี่ยตามมาตลอดเลยเพื่อนเนี่ยดูนอนหลับสบายใจมากๆพอเช้าขึ้นมาครับก็รีบอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวอะไรกันจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงมาเช็คเอาท์กันก่อนเช็คเอาท์ออกไปจากโรงแรมนี้ครับก็ได้มีการสอบถามน้องพนักงานว่า น้อง เมื่อคืนเนี่ย มีคนพักอยู่ชั้นเดียวกับพี่ไหมครับ เพราะว่าตอนนั้นตอนดึกเนี่ยเขาได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาไงครับก็เลยถามน้องพนักงานแบบนี้ พนักงานก็ทำสีหน้างงๆครับ แล้วก็บอกว่า เมื่อคืนชั้น3มีห้องพี่แค่ชั้นเดียวค่ะพอดีชั้น1ชั้น2เนี่ยลูกค้าอยู่กันเต็มหมดแล้วหนูก็เลยให้พี่ขึ้นไปพักชั้น3ค่ะ มีห้องพี่แค่ห้องเดียวเขาเองเนี่ยก็พอจะรู้แล้วล่ะครับ ว่าเสียงเดินที่อยู่หน้าห้องนั้นเนี่ย มันคือเสียงของใครกัน หลังจากนั้นครับก็เช็คเอาท์อะไรกันจนเสร็จก่อนที่จะขับรถไปส่งที่โกดังที่โคราชครับ ก็เพื่อนมันก็ชวนว่าหลังจากส่งรถอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราไปทำบุญกันไหมเผื่อว่าชายชุดขาวที่เราเจอเนี่ยเขาอาจจะมาแค่ขอส่วนบุญก็ได้ เขาเองเนี่ยก็เลยบอกเพื่อนครับว่าเออได้ได้เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราไปทำบุญกันดีกว่า ตอนเดินมากันที่รถครับ เพื่อนเนี่ยมันก็บอกว่ามึงเดี๋ยวมึงขับรถกูกลับเลยเดี๋ยวกูขับรถลูกค้าเอง เขาเองเนี่ยก็บอกว่าจะดีเหรอวะเดี๋ยวกูขับของลูกค้าเหมือนเดิมก็ได้นะ แต่เพื่อนคนนี้ก็ไม่ยอมครับ เพื่อนมันก็บอกว่า มึงไปขับรถคันนั้นน่ะดีแล้วเดี๋ยวกูขับรถของลูกค้าเองบางทีแล้วเนี่ยมึงอาจจะไม่ได้เจอชายชุดขาวแล้วก็ได้นะถ้าเกิดกูขับคันนี้ ตอนนั้นเองก็ได้มีการแลกกุญแจกันครับ ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยก็มาขับรถของลูกค้าที่เป็นรถกระบะที่เพิ่งจะยึดมาส่วนตัวเขาเองนั้นมาขับรถคันที่เพื่อนนั้นขับมาครับ ก็ออกจากโรงแรมกันไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแหละเพื่อมุ่งหน้าที่จะเอารถเนี่ยไปเก็บที่โกดังกัน คราวนี้เพื่อนเป็นคนขับนำตัวของเขาไป พอในจังหวะไปผ่านเส้นทางเส้นทางหนึ่งครับเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่มันก็เป็นเส้นทางตรงทั่วไปนะครับเป็นทางตรงที่วิ่งยาวๆ แต่มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นครับ เพราะในระหว่างที่กำลังขับตามกันมานี้ จู่ๆเขาก็สังเกตเห็นได้ครับว่า รถคันที่เพื่อนขับมานี้ครับ มันหักหลบอะไรบางอย่างจนรถเนี่ยเสียหลักตกข้างทางแล้วรถคันนั้นก็พุ่งชนกับต้นไม้พอดีเลยครับตอนนั้นเองเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะว่ารถของเพื่อนนี้ครับ ข้างหน้าเนี่ยยุบเข้ามาแต่เพื่อนนั้นเนี่ยยังเหมือนกับจะพอมีสติได้อยู่อาการของมันเจ็บสาหัสมากครับตอนนั้นเองเนี่ยรถมูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ยก็พากันมาเลยครับเพื่อที่จะมาดึงรถคันที่เพื่อนเขานั้นขับตกข้างทางครับพอหลังจากดึงรถขึ้นมาได้แล้วเนี่ยก็ได้มีการใช้เครื่องมือตัดถ่างในการง้างประตูเพื่อที่จะเอาร่างของเพื่อนเขาออกมาจากรถครับ ตอนออกมาเนี่ยเขาเนี่ยรีบวิ่งไปหาเพื่อนทันทีครับแล้วบอกว่ามึงใจเย็นนะเว้ยทำใจดีๆทำใจดีๆ เพื่อนเนี่ยมันก็ยังบอกว่าไหวเว้ยไหวกูไหวกูไหวแค่นี้เองสบายมากแต่ขาของมันเนี่ยเหมือนกับกระดูกจะหักแล้วก็เหมือนกับว่า คล้ายๆกับว่าน่าจะโดนจากแรงกระแทกแรงมากๆครับเหมือนกับข้างล่างเนี่ยมันจะไม่รู้สึกตัวอะไรแล้วหน้าอกเนี่ยมันบอกมันก็เจ็บเหมือนกันครับมันพูดได้ไม่เยอะหัวเนี่ยแตกครับมีเลือดเนี่ยไหลอาบเต็มเลยแต่มันยังพอพูดได้อยู่ตอนเองก็ได้มีการขับรถตามเพื่อนไปที่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดครับ ผมขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลนะฮะขับไปถึงที่โรงพยาบาลครับก็เห็นสภาพเพื่อนแล้วครับตอนนั้นเนี่ยคือแบบโห มีแต่ผ้าพันแผลมีสายอะไรรู้ครับโยงระยงระยางเต็มไปหมดเลยครับเห็นภาพเพื่อนนอนในห้องฉุกเฉินแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่รู้จะทำอย่างไรจริงๆครับเห็นสภาพเพื่อนก็คืออนาถมากๆน่าสงสารจริงๆ ก็นั่งรอเพื่อนอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินได้สักพักหนึ่งครับก็มีพี่กู้ภัยคนหนึ่งครับเดินออกมาน่าจะเป็นพี่คนที่เขาเขียนใบทำเคสนั่นแหละฮะเดินมาถามตัวของเขาครับว่าเขานั้นเนี่ยใช่ญาติของคนที่บาดเจ็บอยู่นี้ไหม ก็เลยบอกว่าไม่ใช่ครับคนที่เจ็บอยู่นั้นเป็นเพื่อนผม พี่กู้ภัยคนนี้ครับเขาก็เหมือนกับจะเล่าให้ฟังครับว่าเพื่อนของเขาที่นอนบาดเจ็บอยู่เนี่ยนะครับพูดประมาณว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เขาเนี่ยได้หักรถครับหลบชายคนหนึ่งที่วิ่งตัดหน้ารถจนรถคันที่เพื่อนขับมาเนี่ยเสียหลักตกข้างทางตัวเขาเองก็เลยบอกพี่กู้ภัยคนนี้ครับว่าพี่ อย่าบอกนะว่าเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่า คนที่มันหักหลบอะใส่ชุดขาวตัวใหญ่ๆเป็นคนแก่ๆ พี่กู้ภัยถึงกับตกใจเลยครับ พูดว่าเฮ้ยน้อง น้องรู้ได้ไงอ่ะเพื่อนน้องก็เล่าให้พี่ฟังแบบนี้แหละ ว่าเพื่อนน้องเนี่ย หักหลบชายคนหนึ่งใส่ชุดขาวแก่ๆหน้าตาเนี่ยดูโกรธมากๆเขาหักหลบแล้วก็เสียหลักตกข้างทางจริงๆ น้องไปทำอะไรกันมาหรือเปล่า เขาเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ก็เลยเล่าให้พี่กู้ภัยคนนี้ฟังครับว่าพวกผมเนี่ยทำอาชีพเหมือนกับว่าไปยึดรถของลูกค้ากันมาแล้วเป็นไปยึดรถของลูกค้าคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษก็คือคันที่เพื่อนผมเนี่ยมันขับรถตกข้างทางนี้แหละครับ พี่กู้ภัยพอฟังเช่นนั้นเนี่ยก็พูดประมาณว่าสงสัยพวกเองจะเจอดีกันแล้วแหละ พี่ว่าจบจากนี้แล้วเองไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาหน่อยเถอะพี่ว่าน่าจะหนักอยู่เหมือนกันหลังจากนั้นครับเขาเองเนี่ยก็นั่งรออยู่สักพัก ก็มีพี่พยาบาลคนหนึ่งครับวิ่งออกมาถามหาญาติของเพื่อนเขาครับเขาเองเนี่ยก็ไม่ใช่ญาติเราก็เลยบอกว่าพยาบาลครับผมเป็นเพื่อนเขาครับผมเป็นเพื่อนเขาพอดีผมมาด้วยกันครับ พี่พยาบาลเนี่ยก็พูดประมาณว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เพื่อนของคุณเนี่ยเสียชีวิตแล้วค่ะ ตอนนั้นเองเขาทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ช็อกไปได้สักพักหนึ่ง เมื่อรู้ว่าเพื่อนเนี่ย เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้ครับ เขานั้นเนี่ยถึงกับช็อก แข้งขาเนี่ยไม่มีแรงเลยครับ เมื่อรู้ว่าเพื่อนของเขานั้น ได้จากไปจากโลกนี้แล้ว ตอนนั้นเองเท่าที่จำความได้ น้ำตาเนี่ยมันไหลออกมาเองเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆแบบนี้ หลังจากนั้นครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยจนเสียเพื่อนไปแล้วเขานั้นเนี่ยขอยื่นใบลาออกจากงานที่ทำอยู่เลยครับ เพราะกลัวว่าสักวันหนึ่งจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเขา เหมือนกับที่เสียเพื่อนไปครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ขอแสดงความอาลัยให้แก่เพื่อนของเขาที่เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยนะครับอย่างนั้นแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณของเพื่อนเขานั้นไปสู่สุคตินะครับผมเชื่อว่าสาเหตุที่เจอเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกิดจาก ลูกค้าคนนั้นนี่ที่เขาไปยึดรถกันมาหรือเปล่าหรือบางทีอาจจะมีการไปพูดท้าทายพูดลบหลู่อะไรหรือไปทักของข้างทางหรือเปล่าอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลในการตัดสินกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย มันเกิดจากอะไรกันแน่แต่ตัวของเขาเนี่ยขอยืนยันขาดใจเลยครับว่าจะไม่กลับไปทำอาชีพนี้แล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวความสยองขวัญที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ยังไงแล้วเนี่ยก็ขอไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณของเพื่อนคุณหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ขอให้ดวงวิญญาณของเพื่อนคุณหนึ่งนั้น ไปสู่ภพภูมิที่ดีไปสู่สุคตินะครับตัวของเขาเองเนี่ยไม่คิดมาก่อนเลยครับ ว่าการไปยึดรถของลูกค้าในครั้งนี้จะทำให้เจอทั้งเรื่องหลอนๆและต้องมาเสียคนที่เป็นเพื่อนรักกันไป สำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไปนะครับถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญ เรา คือพวกเดียวกันครับ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.